ฮึบ
ท่านแบงค์ไม่ไปเลยว่ะท่านแบงค์นิ่งว่ะ
เว้ย ผมปรับเสียงอยู่เมื่อกี้มาละ ฮึบ
เฮ้ยอ่ะ
โอ้โห ท่านโดดไปนู่นก็ได้เหรอ ความไกลมันใช้เล่นจริงๆ
โดนได้ปะ
ฮึบฮึบฮึบดิดึงได้อยู่
เออ
เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้สักคะแนน
ทุกคนสนับสนุนกัน สาย support
ง่ายไปไม่ได้แต้ม
ได้จัดไปใช่ไหมอยากเอาโหดจัดไป
เฮ้ย
ไม่ต้องขึ้นพวกท่านเนี่ย
ไม่ขึ้นนี่แหละ
โอ้โห
เฮ้ยเพิ่งจะเห็นโดดไปไม่ดูเลยเว้ยนะเว้ย พวกท่านน่ะตายเลยซะ
มาแล้วอ่ะประโยคในตำนาน
ตาย ทำไมทุกคนมันคล่องกันจัง
ประโยคในตำนานมาแล้วอ่ะ
โดนโถ่ย ไงต่อนั่น เอ้ย เฮ้ย
ไม่รีบไม่รีบกุ๊ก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 
ไม่รีบท่านไม่รีบไม่รีบทุกคนรอท่านอยู่ท่านแบงค์มา
นี่
โดนแบงค์โดนแท็บคุณครูอ่ะ
โถ
underdog เลยมาซบเอ้ย
ใช่
อืมรำคาญเนี่ย แน่ ฮิปฮิป ฮิป ฮิป
เอ้
เลน
ย
อ้าวครูตายเหรอเอาแล้ว
เอ อต้องอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ฮิป อืม
ท่านแบงค์ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทีมงานออสตารออยู่
ดูจากที่ท่านเกตเล่นแล้ว เขาจะออกทางนี้อ่าโอเค
<laughs>
แล้วก็ลอกเลยครับรออะไร
มีการดูแบบมีเทคนิค
แล้วก็ลอกสิครับรออะไร
ลอกอะไรท่านโดนทิ้งค่าไปท่านน่ะ
อืม นั่นก็เกาะอย่างนี้เอกวีกว่า
โอ้
ลอกกันเลยอย่างนี้เลยแซนนี่ท่าน
ย
underdog เบียด
เสียชีพแบบเสียสัตว์
โห
Comeback ว่ะ
เหลืออีกบานเลยอยู่ดี ต้องเล่นๆหน่อย นี่ล่ะอย่ามาเล่นง่ายแถวนี้
อืมไม่ต้องไปแล้วล่ะเงี้ย
อย่ามาเล่นง่ายแถวนี้ ลองโดนตบนะท่านนะ
เอื้อ
โอ้โห ท่านเกตไปเฉยเลยมันโดนได้ยังไงวะ
เออนี่ไงเรียบร้อย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมอยู่ข้างใต้นะยังจะโดนอีกเหรอแล้วดูนี่อะไรเนี่ยฮะ เยอะแยะมากท่านเกตโอ
นี่ไงเรียบร้อยตายนะ
้ ตายกันหมดไม่ได้คะแนน
No winner no point
เฮ้ย
สาม turn left สามรอบสุดท้าย
มันมันเร็วจังปะ
อ่า
เอามันนี่
อ่า
อืม
อ่า
อืมโหอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เออเออเออ
เยอะ อ้าว
โดนตบกิ้ง
เออ
อ๋อขอบคุณนั่นเกที่บอกทางสว่าง <laughs> ตรงนี้มีประตู อะจึ๊บตุ๋ม
อะไร
เนี่ย
โอ้โห
หยุดหยุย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 เออ
เฮ้ ยไม่ธรรมดาเว้ย
ผมเห็นแล้ว
เคเค
<laughs> นึกแล้ว
เคเค
อืม
ได้ได้จัดไปจัดไป
ปิดให้หมด <laughs> เราใช้แล้วคนอื่นห้ามใช้
โอ้ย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 
โอ้
โอ้ย
โอเคเอ้า เรามาขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นเดียวพอขั้นเดียวพอโอเค ฮิปเหรอเฮ้ยไปเลยโดนเลย
ปาดไข่เป็นไงฮะปาดไข่อร่อยไหม
โดนปาดไข่ตาย อันเกตเอาตายเหมือนกันตายเย้
ไงจมลงบ่อโคลนได้เลย
อ่า ไม่เป็นไรค่ะยังไงเราก็ยังนำอยู่
เขาก็นำอยู่ดี เฮ้ย
last turn เย้
เธอสุดท้ายทำอะไรกันดี ระเบิดอะไรดี อืมผมไม่ชอบอันเนี้ย อืม หมดเลยทีนี้ฮึบย้อยโอ้ โอเค โอ้ไม่ยากนะอย่างนี้ไปรีบไปเลย อืม ยึบ ยึบเฮ้ยเวรกรรม ท่านครูโดนเหยียบสิท่าน มา ฮึบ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 เวรกรรมไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันติดนึกจะได้เอ้ยเฮ้ย ว้ายโดนบีบตายเฮ้ย อ้าวท่านครูยังอยู่เหรอนึกว่าตายไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
โดยโดนหัวสปริงบีบตายอ้าวเวรกรรมโอเคอย่างนั้นชนะท่านครูอยู่
โอ้ยโดนจมโคลน
อืมอืม
ขึ้นแถบมาแถบนึง
เกือบไปแล้วไหม ล่ะ
You are the ultimate chicken ค่ะว้าวปีไก่ปีไก่ปีไก่
ท่านเกตเขาก็โปรจริง แล้วไก่เหยียบหนามไม่ตายเนี่ย
เย้
เฮ้
เปลี่ยนชุดแป๊บนะคะ
มันไส้จริง
ซูเปอร์แมนแล้วผมกางเกงในสีแดงนั่นแหละ
ไหนท่านไม่เห็นเกงในท่านเลย
โอ้ท่านอยากดูโอ้โหนี่ท่านโรคจิตขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
อ้าวไม่เหมือนตัวกิ้งก่าของท่านอะไรเงี้ย
อ๋อ โถ
แม่ผมก็ไม่เห็นไง
โอเค
พูดซะผมคิดเลย
เลือกด่านดีกว่า
ถุยเหอะ ไม่เกย์เหมือนท่าน
โอ้ย
<laughs> มาใส่หมวกหน่อย อ่ามีใครมาด้วย แดนปาร์ตี้อ่ะท่านครัวจะด่านไหนอ่ะเพราะว่าด่านง่ายๆก่อนดีกว่าไม่สนแล้ว
มาเด้อ
ด่านเดียวกับคุณครูเลย
waterfall <laughs>
เออ
กดเต้นยังไงฮะ
ไป
กด R ค่ะ
กด R ครับ
อะจิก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 นี่มัน ไหลไปก็ไหลมาอ่าอ่าอ่าอาจอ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 
โอ้โห คิดว่าด่านนี้มันง่ายเหรอคะ
นี่ไงไม่ง่าย
ไม่รู้เห็นที่ครูเอา
ไว้ใจผมได้
มา
เอ้าผมไม่ได้เลือกของอ่ะ
นี่
เลือกของไม่ทัน
โอ้โห อย่างแรกก็ไม่ต้องไปกันแล้ว
อย่างแรกที่เราต้องทำเอื้อ
อย่างรวดเร็ว มือ หันเกตลงมาเร็วมามอบ
มามอบมึง
มามอบ
บินบินบิน
เอ
ไก่บินได้
โกดาวแหม
โคดาวโคดาว
มีการสั่งด้วยนะ <laughs> ลงมา แน่ นี่ ผมทำทางให้ก็ได้โคตรเสียสละ อาชิบ โอ้เจ้ยแม่เอ้ยตายกันหมดอยู่ดี
เออ
ทางยังคงไม่พอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ใช่อ่ะ
อืมค่อยๆเพิ่มไปท่านค่อยๆเพิ่มไป
ต่อให้
อย่าเลย ได้ได้ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม เออ ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
โอ้ยไม่ทัน
เอาเวรกรรมเอ้ย เนี่ยตายกันหมดอยู่ดี อืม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 
ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
เฮ้ยทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ปล่อยไปก่อน
ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
ขอทางกันหน่อยสิทุกท่านแต่ละคนนี่จ้องจะฆ่ากันอย่างเดียวเลย
ได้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 ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
เออ
ค่อยๆเพิ่มค่อยๆ
นั่นค่อยๆเพิ่มหรือลดท่าน
ระวังนะ
เอาเวรกรรมกดไม่ทันเฮ้ย
โอ้โหไม่ทัน
ระวังโดนนะนั่นไงโอ้โหเต็มหน้าเลย
ไข่แตกเลยท่านแบงค์
ลาก่อยท่านตายอยู่ดี เดี๋ยวนะตรงนั้นเฮ้ยโอ้โห
โอ้ยขึ้นได้
นั่นไงหานี่แม่งเทพมาเลย
โทอะไรอะโทอะไร
มันรออะไรอยู่วะเนี่ย
โทมิเต้
มันรออะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
รอหงวะ
เฮ้ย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 เสียสละว่ะ
ฮะ
เสียสละเอาของขวัญให้เพื่อน
โอ้โห
โอ้ยคนดี ว้าตบมื
ยอด
กดพิมพ์ยังไงท่าน
อ
yes
yes
เย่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 
yes
โอเคได้เลยมาวะเนี่ย เอ้าผมไม่ได้เหรอเวรกรรมเอ้ย
เอ้าเวรกรรมไม่ทัน
ดึมดึมดึม
โอ้ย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 โดน
ฮึบ
สะเดาะไข่
ฮึบ
โอ้โห ท่านแบงค์อย่าไปเลยท่านเชื่อผมทางนั้นมันลำบากท่านแบงค์อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ฮึบฮึบ ไม่ไปได้ไงล่ะผมไปแล้ว เงี้ ยไปแล้วอาเจ้า
อ่ะ
เย่ไหลไหลไหลเย่
วู้ วู้
ไปอะไรแง่ไปอะไรแง่
อยู่ทำไมท่านลิกสองเธอทำไมมันเร็วจังฟัง มานี่ ใครขึ้นมาแม่ตบ โอ้โห แค่ตัวนี้ก็ผ่านไม่ได้แล้วจริง แงกติดแงก แงกติดแงก
เป็นไก่กระพืออยู่ข้างบนไปเลยพี่เกต
โอ้ลงดีกว่าเออ
ปาดไข่ท่านแบงค์ไป
แง่ไข่แตก
ไข่แตกไป
เออ
เออ
มา
เย้เรา
มาว่างอะไรตรงนี้อ๋อ ท่านเกเขากล่าววางปิดทางไว้ใครผ่าน บัดซบเอ้ย โอ้ ท่านเกเขาเนียนอ่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ
ได้ดี
อนั่นแหละ
เอ้าล่วงเลย
เฮ้ยโอ้ยโถ่
แบงค์ไม่เป็นไรแค่ไข่แตก
ไม่น่าหล่นเลย
จะไปยังไง
ไปไม่ได้หรอกท่านท่านไงก็ท่านก็ต้องตาย
โอ้โห
ท่านยังคิดว่าท่านจะรอดได้อยู่อีกเหรอ ท่านมามอบ
โอ้โห
มามอบ นั่นไงไม่ถึงหรอกโอ้ยแต่ท่านเก๊ชนะอยู่ดีอ่ะเอ้ย
โอ้โห เย้
ไม่เป็นไรท่านแบงค์อย่าเสียใจไปเลย
อืม
You are the ultimate chicken.
ท่านนะอย่าเสียใจไปเลย <laughs> ท่านไม่ได้แม้แต่แต้มเดียวในรอบนี้
นี่แหละถิ่นของผมเนี่ยมักจะเป็นการตายเสมอ
<laughs> เออ
<laughs>
ไป ผมเลือกด่านที่ดีที่สุดสำหรับใจผมละ
เอาด่านที่มันง่ายๆหน่อยก็ได้นะท่านไม่มีใครว่า
นี่นี่ด่านนี้ดิ
ได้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 ด่านง่าย
ใช่ด่านนี้ง่ายท่านด่านนี้ง่าย
ๆโอเค
แต่ละคน
โอ้ท่านแบงค์
เออ
<laughs>
อืมก็ต้องได้คนที่มากกว่าใช่ไหมนั่นไง
โอ้
เออแมนชั่นเก่า
ด่านนี้ผมชอบท่านแบงค์ชอบ
โอนเหมือนฉัน
มันมีอะไรมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะดูแล้ว
ลิฟต์ไงลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
ขึ้นลิฟต์เหรอ
ใช
อ่าปิดลิฟต์แล้วจะเข้ามันจะลงมายังไงอะท่าน
่ มาได้
เออมันก็ลงวางไม่ทันเนี้ยโอ้ยนะ ลิฟต์มันก็จะไม่ลงใช่ไหมอ้าวมันก็ลงได้อยู่ดีนะลิฟต์
โอ้ยผมกดว่าได้
ลงได้
ก็ว่าอยู่
แต่ลงไหมอะค่ะขึ้นลิฟต์ไหม
เออ ท่านคุยจะตายเนี่ย <laughs> เออผ่านด้วยกันหมดก่อน
เคยตายเนี่ย
ท่านเคยตายด้วยเหรอ <laughs> ยังมีหน้า
เคยตายในด่านนี้
ยังมีหน้ามาถาม
อุ้ยมีลิฟต์ด้วยอะ
ทำดีท่านทำดี โอ้โห
แล้วแตกอะไร
เฮ้
โอ้โหโคตรเท่
คือลิฟต์ปีดลิฟต์ยังไม่ลงมาดีมาก โหนี่ไอ้แก่นี่มันพลิ้วมากว้า ใช้ได้ใช้ได้ยึบนะจ๊ะ
อืมนะ
ท่านครูอย่าตายนะเอ้า
โอ้ย
แล้วท่านยืนเฉยๆตายทำไมโอ้
ถอยไม่ทันถอยไม่ทัน
yes ด้วยคนนั้นพิมพ์ yes yes
เนี่ยเย็ดเลยเย็ดเย็ด
เออ
ท่านครูตายได้ยังไงเออ
นั่นน่ะดิ
เสียใจเลยท่าน
นั่นดิ
จะไปยังไงจะไปยังไง
<laughs>
มาดู
เล่นอะไรกัน <laughs> ไปไม่ได้แล้วตายไม่ได้ด้วยนะ
ตายได้ค่ะ กด C ค่ะ
อ๋อ คิดที่อยู่นี่ ล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ยมันพิมพ์บอก คนฝรั่งแน่เลย
คลิกคลิก คลิกขวาค่ะ คลิกขวาค้างค่ะ
นะ อ๋อ
B
ตายกันหมดแล้วเออหาไปก็ได้
กด B
แอก เงี้ย บีกดพิมพ์ยังไงอะ
กด B ค่ะ อ๋อ กดตัว T ค่ะ
ทีเอ
ตัวบีเฉยบีให้ตาย
กดตัว T มันจะพิมพ์ได้
โล <laughs>
เพื่อทิ้งไป ระเบิดมัน
อืม
โอ๊ย
อืมโอเคได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ ฮิบเฮ้ยอุ้ยเกือบโดนบีบ เฮ้ยโอ้โห จะขึ้นมายังไงวะเนี่ย โอ้โหอ้าวมันขึ้นไปได้ยังไงวะเมื่อกี้มองไม่ทันดู เออโอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
อ่าอย่างนั้นนะคะท่าน
อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนั้นก็อย่างนี้โอเค
อ่า
ท่านครูตายไปแล้วเลย เวรกรรม
ท่านครูโดนทีริบหนีบริบหนีบ
รีบหนีบไข่ท่านโดนรีบหนีบ
เออ รีบหนีบไข่ หนีบตรงไหนไม่หนีบหนีบไข่น่าจะน่าจะไม่เหลือท่านดูแล้ว
<laughs> แตกไหม แตกไหม
แตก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 
ระเบิดมา อ้าวกดไม่ได้เหรอกดไม่ทันเวรกรรมเอ้ย เอาใหม่ท่าน เดินดิเออ อะจึ๊บ อะจึ๊บลิฟต์ลงมาแล้วจึ๊บยืดเอ้ยไปไหนเนี่ย ขึ้นมานี่มานี่มานี่ขึ้นนี้ อ้าวตายเหรออ้าวตายหมดเลย ว้าวเป็นโอกาสของเราแล้วเฮ้ย
ครูก็ตาย
ไอเวรกรรมเอ้ยไอตัวเนี้ยมันมามันจะบีบผมเลยตัวเอ้ย มัวแต่กลัวตัวนี้มันเลื่อนมาเออ ไม่งั้นชนะไปแล้ววัดซบเอ้ย
เออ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 
เสงเสง พัง เออชิป
เป็น
เฮ้ยก็ขึ้นมาทีดิเฮ้ยเฮ้ยโหลิฟต์มันมีหนามเพิ่งจะเห็น ค่อยๆไปค่อยๆไปจึ๊บ จึ๊บแล้วไงต่อทีนี้จะเข้าไปมีรูให้เข้าเหรอ
มี
อ่ะท่านลองแล้วกัน นั่นไงรูนั่นไง
นี่ไง
เข้าไม่ได้
อ้า
เอ้ย ท่านมันเข้าไปแล้ว
อ้าว มันเข้าไปได้ไงอ่ะ
เออท่านไม่ดู
ไม่ทันได้ดูเมื่อกี้
เออ
เห็นกามเอ้ยโคตรโปรหาได้ยังไง แพ้แล้วล่ะดูแล้ว
Two one
เฮ้ย อืม เอาลงมาอ่ะอืม อ๋อเอ้ยเวนกามเอ้ยไอ้นี่มันชอบโดยนี่ตายโอ้ยว่าจะปีนขึ้นไปทางนั้นซะหน่อย ไอ้นี่มันพลิ้วมากไอ้คนที่มาดูมันก้ม โอ้ทันเกตก็ไปแล้วอีกคนโดนกับดักผมด้วยเยี่ยม
อ่า
เออไข่แตก
ตายหมดเออ
ชนะแล้วนะคะ
แอกแอกแอกผมก็ เออลอยไปลอยมา
Oh my god จี จี ค่ะ จี จีดับเบิลยูค่ะ
จีจีเดี๋ยวจะเหลือเหรอ
You are the ultimate squirrel.
ซาเกล เฮ้ จีจี
โคตรโหด
ปิดคลิปเลย
แพ้เลยโอเคท่านท่านครูจัดไป
โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็สนุกสนานกันมามากพอแล้วครับ เจอกันใหม่ในคราวหน้าครับ บ๊ายบาย see you again ครับ
อันยองฮาเซโยบ๊ายบาย
ไซโยนาระครับ
ครับผม